สวัสดีค่ะทุกคนเรายังอยู่ที่ เดอะซีนเนอรี่ วินเทจ ฟาร์ม นะคะ มาชมการแสดงชุดที่ 2 เป็นการแสดงของน้องหมาสุดน่ารักกันค่ะ
เริ่มกันเลย ว้าวเป็นไงเป็นไงเอวตัวดีพลังเยี่ยมสุดยอดเราก่อนเราก่อนเราก่อน เป็นดูอ่ะท่านผู้ชมอยากได้กำลังใจอ่ะขอกำลังใจเสียงปรบมือดังๆค่ะ เดินค่ะ โอ้ย เดินค่ะเฮ้ยเอาเฮ้ย เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดอันนี้ตายแน่เลยพร้อมแล้วเดินค่ะ โอ้ โห เป็นไงบ้างคุณ ต้องแบบว่าเดินแบบนี้แล้วค่อยๆช้อนอ่ะค่อยๆช้อนเล็งๆแล้วค่อยๆช้อนไม่ใช่ว่าฟาดพวกฮะอะไร เอ้า
ให้ตัวเลย ไม่เลยให้ได้
เห็นโดนอยู่หยกหยก เอาโอ้โห หลบสมิธเลยจะสิงอยู่แล้วน่ะ เราไม่ค่อยได้ยินนะคะโอ้โห เจอไหมครับอะไรนะ ฮะข้างหลัง สมเพศเหลือเกิน
เนียนจัด
ตรงไหนลูกชี้คุณครูหน่อยแล้ว ตรงไหนคะ นู่นนู่นโอ้ยขอบคุณมากเลยไม่ได้ดอรี่ครูแย่วันนี้หากันไม่เจอหรอกบอกให้ จะช่วยยังไงดีเลยทีนี้ ไอ้เจ้าเปิร์ขี้ขโมยแล้วก็ขี้แกล้งด้วยนะแกล้งมาได้ครูบาอาจารย์ตรงอื่นมันต้องแสดงความสามารถพอดีพอหยุดแตน
เอานนงงแล้วนะ อะไรวะ
จบเลยนะนี่นะมีชุดเกราะกับเพื่อนสิ่งนี้นะคือ safety นั่นเองถึงน้องจะเก่งมาจากไหนความสามารถจะเยอะขนาดไหนทีมงานเราหรือว่าครูฝึกต้องมี safety น้องและที่สำคัญ safety ต้อง 100% เลยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้พี่ของเราเริ่มออกเดินทางแล้วค่ะโอ้โหเชือกก็หย่อนยานและการความ balance ไม่มีเลยนะคะเอียงไปฝั่งนู้นหมดเลยจะตีลังกาไปฝั่งนู้นไหมเนี่ย มาถึงแล้วเร็วจังเลยเว้ย
หลังจากชมการแสดงของน้องๆเสร็จ ทางฟาร์มจะให้เราได้ถ่ายรูปกับน้องหมานะคะ ใครมีเวลาแวะไปถ่ายรูปกับน้องหมากันก่อนนะ จะได้รูปน่ารักแบบนี้เลย พอถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาให้นมน้องหมูค่ะทุกคน น้องหมูที่นี่น่ารักมาก มีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย แล้วที่สำคัญกินเก่งมากเลยค่ะ ดูความน่ารักของน้องๆนะคะทุกคน บอกเลยว่าจะเพลิดเพลินกับการให้นมน้องหมูมากๆเลย แล้วก็มีโซนที่เปิดให้เราให้นมน้องแกะค่ะ แบบน่ารักสุดๆใกล้ชิดด้วย แล้วก็ยังมีทุ่งหญ้านะคะ ที่ให้เราเข้าไปให้หญ้าน้องแกะได้ด้วย แล้วยังมีซุ้มนะคะ ประลองฝีมือกันด้วย เราแวะมาประลองฝีมือยิงปืนกันค่ะ เป็นคาวบอย แล้วเราก็แวะซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็เดินกลับมานั่งพักที่ด้านหน้านะคะ เป็นโซนม้าหมุนค่ะโซนนี้ร่มรื่นค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบเบาะเป่าลมนะคะ แล้วโซนนี้ค่ะทุกค นมีน้องแพะลอยฟ้าด้วย เราสามารถให้อาหารน้องแพะได้ด้วย โดยวิธีการให้อาหารนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตื่นเต้นมากพอๆกันกับการที่เราเห็นน้องแพะไต่สะพานอยู่ด้านบนต้นไม้แบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ เห็นแล้วตื่นเต้นมาก ถ้าใครมาต้องให้อาหารน้องนะ อย่าลืมเลย แล้วน้องแพะนะทุกคนเขาจะรู้เลยว่าเราอ่ะจะให้อาหารเขา เขาจะมายืนรอแบบนี้เลย จะมีจุดให้อาหารอยู่นะ แล้วนะคะ อาหารที่เราให้นะคะ ก็ต้องใช้วิธีนี้เลยทุกคนมาดูกันมาดูกัน นี่เลยใช้วิธีนี้เลยหมุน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 แบบนี้นะคะ อาหารจะหมุนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเลื่อนขึ้นไปด้านบนหาน้องแบบนี้เลยทุกคนค่ะ
สำหรับทริปนี้ก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย